ส้มตำนะ ใครมาลาวต้องกินส้มตำโดยเฉพาะตำหลวง หลวงพระบาง ถ้าพี่ฟ้าจำชื่อไม่ผิด อร่อยมาก แล้วก็กินทุกมื้อที่เขาแบบพาไปกิน พอพี่ฟ้ากินทุกมื้อปั๊บก็ ท้องไม่ค่อยดีนะคะ เกิดการ ท้องเสีย แล้วก็ พี่ฟ้าจะเดินมาชาร์จแบตแป๊บนึง ท้องเสียแล้วก็ตอนช่วงที่ ใส่มง มงกุฎ Miss Grand Thailand ค่อนข้างหนักมากๆ พูดตรงๆนะ ก็เลยไมเกรนขึ้นไปหนึ่งแมตช์หวานๆ ท้องเสีย บวกไมเกรนขึ้น ก็เลย ค่อนข้างย่ำแย่นิดนึงนะคะ ตอนช่วงก่อนขึ้นเวที เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้อยู่ถ่ายรูปกับแฟนคลับนาน เท่าไหร่ ที่ลาวนะคะ ต้องขออภัยแฟนคลับที่ลาวด้วย ที่พวกเราไม่ได้อยู่กันนาน เนื่องจากว่า เอ่อ ค่อนข้างเพลียกันมากจริงๆอะไรเงี้ย โดยเฉพาะพี่ฟ้าค่อนข้างที่จะ เพลียมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาไมเกรนขึ้นแล้วคนอยู่เยอะๆเนี่ยจะหายใจไม่ออก วันนี้เข้าห้องน้ำประมาณแบบ เกือบสิบรอบได้ แล้วก็ตอนที่แบบอ้ายก่อนใกล้จะขึ้นเวทีแล้วอะไรเงี้ย ก็ปวดท้องนะคะ ที่ทุกคนเห็นในไลฟ์ที่ฟ้าพิมพ์แซวไปว่า โอ๊ยแล้วมาปวดท้องอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยนี่เรื่องจริง แต่ว่าก็ได้เข้าก่อนก่อนก่อนขึ้นค่ะ เพราะว่าบอสขึ้นไปพูดก่อน แล้วพี่ฟ้าก็ เอ่อเลยรีบไปเข้า ก็ทันอยู่ สบายดีแล้ว ใช่ ตากแดดนิดหน่อย ยิ่งเหมือนเราพักผ่อนน้อยใช่ไหมคะ เราเราใช้ energy ใช้พลังงานเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราแพ้นู่นแพ้นี่ง่ายมาก แพ้แดด แพ้ลม แพ้ฝน เราก็ยิ่งขึ้นเครื่อง พี่ฟ้าเป็นคนกลัวเวลาเครื่องบินขึ้น กลัวมาก เพราะว่า ประสบการณ์ครั้งแรกในการขึ้นเครื่องบิน พี่ฟ้าจำได้เลยพี่ฟ้าไปภูเก็ต แล้ว ครั้งแรกในชีวิตนะ การขึ้นเครื่องไปภูเก็ต แล้วดันเจอหลุมอากาศ ที่มันค่อนข้างจะน่ากลัวมากเพราะพายุเข้า มันน่ากลัวมาก แล้วเป็นครั้งแรกด้วย ก็เลยทำให้เป็นความทรงจำของเราว่าเหมือนแบบ เราจะกลัวมากเวลาที่เครื่องบินมันขึ้น แล้วพี่ฟ้าฟังเพลงเนี่ย กลัวเครื่องบินของอิลสลิกอะ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย มันคือพี่ฟ้าเลยเพลงเนี้ย จริง เลยกลายเป็นคนที่เวลาขึ้นเครื่องก็เลยจะ หายใจไม่ค่อยออกเนื่องจากว่าเกร็ง ยิ่งวันไหนที่เจอหลุมอากาศ ก็คือไมเกรนจะขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนแบบพี่ฟ้าค่อนข้างที่จะ เดินทางบ่อย ถ้าเดินทางบ่อยหรืออะไรเงี้ย ก็จะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเพลียง่าย ชาไลฟ์แล้วแต่จ้า ใครจะไลฟ์ก็ไม่แปลกนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครอย่าว่ากันด้วยจ้ะ ใช่ เครื่องบินตกหลุมอากาศแต่หนูตกหลุมรักพี่ฟ้า อย่าทำแบบนี้ เพราะว่า เฮ้ย ฟิลเตอร์หายได้ไงอ่ะ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ ก็ได้ พี่ปลาครูปลาหวัดดีค่ะ คิดถึงครูปลานะคะ จุ๊บจุ๊บ คิดถึงครูตุ้ยด้วย นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้ช่วงนี้พี่ฟ้าค่อนข้างที่จะเหมือนแบบร่างกายจะเพลียง่าย แพ้ง่ายนิดหน่อย บางครั้งถ้าหาก ฟิลเตอร์ไปเกาะคนข้างหลัง ได้ วันนี้ประทับใจบอสหนึ่งอย่าง จะเล่าให้ฟัง วันนี้ประทับใจ บอสณวัฒน์หนึ่งอย่าง ตอนที่ หลายอย่างแล้ว แต่นี้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่พี่ฟ้ารู้สึกว่า ป๊าป๊าอะไรเงี้ย คือ เราพูดกันถึงเรื่อง เอ่อ เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย วันนี้บอสบอกว่าหลังจากที่เรา เอ่อ เสร็จจากงานเสร็จก็กลับมานั่ง ทานข้าวกันที่โรงแรม แล้วก็ บอสก็บอกว่า ใครอยากดื่มแอลกอฮอล์ก็คือดื่มเลย พักผ่อน รีแลกซ์กันได้เต็มที่ เพราะว่านางงามมิสแกรนด์ก็คือคนปกติ เราคือคนปกติที่เป็นนางงาม หนูอยากจะดื่มอยากจะอะไรคือทำได้เต็มที่นอกเวลางาน คือเป็นตัวเองได้เลย จะเป็นนางงามมิสแกรนด์ อันนี้แซวเล่นนะเขาพูดเขาพูดแบบแซวเล่น จะเป็นนางงามมิสแกรนด์ต้อง ดวล ดวล เบียร์เก่ง <laughs> ก็เลยขำขันกันไปแบบอ้าได้เลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอืมเราสามารถเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราแบบอยู่กับครอบครัวอยู่กับ บอสอยู่กับน้องๆทุกคนดื่มหมดเพราะอะไรรู้ไหมมันจะเหมือนแอร์โฮสเตสทุกคนรู้จักปะ เวลาที่เขาบินแบบมากๆอ่ะเขาทำงานหนักมากๆเขาจะต้องกินเพื่อให้นอนหลับสบายอย่างพี่ฟ้าเวลาพี่ฟ้ามานอนแปลกที่ ไปนอนแบบแปลกโรงแรมแบบไปนอนที่อื่นพี่ฟ้าก็จะต้องดื่มเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ เขาเรียกว่า เรา นอนหลับสบาย จริงๆ ซึ่งบอสน่ารัก มากแค่นี้พูดแค่นี้ เราแค่รู้สึกว่าครอบครัวเราอยู่กันเป็นครอบครัวน้องๆ ท็อปสิบ Miss Grand Thailand ก็คือแบบ เออ เราเป็นตัวของตัวเองมากอะ character ของทุกคนชัดมากไม่ว่าจะเป็นมาลัยบิวตี้ เอ่อมาลีชาลอตหรือว่าจะเป็น เอ่อ ไฮดี้มาริมาหนูดี ทีน่า ครบไหมเนี่ยไล่ทุกรอบไม่เคยครบเลย ครบแหละ ทุกคน character ชัดมากเพราะว่าพอเราอยู่ด้วยกันมากๆมากๆมากๆเริ่มสนิทกันมากขึ้นเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นทุกคนสังเกตไหมว่าตอนเข้ากองพี่ฟ้ากับหนูดีอะแทบจะไม่ได้คุยกันเลย ตอนที่อยู่ในกองอะพี่ฟ้ากับหนูดีอะแทบเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เก๊กใส่กันยังว่าได้เหมือนแบบ มันมีฟอร์มอะเขาก็เป็นตัวเต็งแล้วเราก็เหมือนแบบเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเหมือนกันที่เราอยู่ในกองเราจะโดนแบบ กระแสนางงามแบบเยอะมากๆเราไม่รู้หรอกพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรทำไมเราเหมือนแบบถึงมีกำแพงต่อกันอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบแทบจะไม่อ้าชมพู แทบจะไม่ได้คุยกันเลยแต่พอหลังจากจบกองประกวดมาพี่ฟ้าเริ่มเห็นเด็กคนนี้ว่าแบบ เฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีหลายมุมมากๆที่ ไม่มีใครเห็นมุมนี้ของหนูดี ตอนประกวดพี่ฟ้ามั่นใจว่าไม่มีใครเห็นมุมนี้ของหนูดีแน่นอน เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้มีความน่าเอ็นดูพอเขาเป็นตัวเองเท่านั้นแหละมันทำให้มีความแบบน่าเอ็นดูมากๆมีความรู้สึกว่า เราอยาก เราอยากใช้พื้นที่ของเราเท่าที่เราทำได้อยากจะแบบช่วยดันเด็กคนนี้อยากจะช่วยดันน้องๆทุกคนให้ไปด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันแต่เด็กคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่พูดตรงๆว่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้ในกระแสตอนที่อยู่ในกองอ่ะหนูดีเป็นคนที่ไม่ได้มีบ้านไม่ได้ฐานะมีเงิน เท่าที่ฟ้ารู้คือน้องมาประกวดเพื่อ ครอบครัวเหมือนกันแบบมาทำเพื่อคุณแม่เพราะแม่ป่วยเป็นโรค เอ่อไส้ติ่งหรืออะไรสักอย่างที่จะต้องผ่าตัดแต่ว่าเงินก็ไม่พอแม่ไม่ยอมไปผ่าตัดเพราะว่าเงินไม่พอ ถ้าพี่ฟ้าจำจำไม่ผิดนะเรื่องราวสตอรี่ ก็เลยทำให้เหมือนแบบน้องอยากที่จะผลักดันตัวเองมาประกวดนางงามนู่นนี่นั่นแต่หนูดีแทบจะเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับคนอื่นแบบกับเพื่อนๆบ่อยอะไรเงี้ย เขาก็ จะพูดยังไงอะทำให้เราแบบเอ็นดูเด็กคนนี้มันทำให้เรามองเห็นตัวเอง ทำให้มองเห็นตัวเองเหมือนกันว่า เออเขามีความไฟอ่ะเหมือนมองเห็นเขาแล้วก็มองเห็นตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราแบบอยากจะช่วยผลักดันเขาแล้วพอเขาพอเริ่มอยู่ด้วยกันสนิทสนิทมากขึ้นก็เคมีเริ่มตรงกัน ก็กลายเป็นเสี่ยเบิ้มกับเลขาที่อย่างอย่างที่ทุกคนเห็น ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเออมันน่ารักดีแล้วพอน้องมันเป็นตัวเองแบบเต็มที่หลายคนจะบอกเยอะมากเท่าที่พี่ฟ้าเห็นก็คือทำไมหนูดีตอนนี้ แบบกับตอนเข้ากองแบบดูเป็นคนละคนเลยเหมือนน้องมันได้รีแลกซ์แล้วก็เป็นตัวเองมากขึ้นและตอนนี้ น้องก็มีงานมากขึ้นด้วย มีงานมากขึ้นดีใจ ที่แบบทุกคนไม่ว่าจะเป็นหนูดีทีน่า ทีน่านี่คือจะบอกว่าน่ารักมากตรงที่เขาดูแลพี่ฟ้าตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหลังกล้องต่อหน้าทุกคนหรือลับหลังทุกคนเขาดูแลพี่ฟ้าดีมากคอยให้กำลังใจพี่ฟ้าตลอด พี่ฟ้าวันนี้งานเยอะมากเลยสู้ๆนะพี่ฟ้า แบบ เราเก็บรายละเอียดน้องๆไม่ใช่ว่าพี่ฟ้าแบบไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สังเกตนะพี่ฟ้าสังเกตแต่พี่ฟ้าไม่พูดเราจะเก็บไว้ในใจแล้วก็ คือชอบอะไรที่แบบการกระทำมากกว่าคำพูด เป็นคนที่ชอบคนแบบนั้นเหมือนกันเพราะเราเป็นแบบนี้เราก็จะแบบชอบสังเกตทีน่าเป็นคนที่ดูช่วย save ทุกอย่างพี่ฟ้าหนูช่วยยกของไหมพี่ฟ้าชุดเป็นแบบนี้ไม่เรียบร้อยนะพี่ฟ้าลงได้ไหมลงบันไดนู่นนี่นั่นจับคงอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่น่ารักมากๆพี่ฟ้าจะเอ็นดูแบบหนูดีกับทีน่าเพราะเขาจะเป็นเด็กที่ ทีน่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร energy เยอะเวลาอยู่กับเพื่อนๆก็คือไม่แปลกที่แบบ เพื่อนๆจะชอบอยู่ด้วยเพราะเขาเป็นเด็กที่ take care คนแบบ คนรอบข้างเสมอ ส่วนไฮดี้เนี่ยเขาก็เป็นพลังใบของเขาอยู่แล้วซึ่งพลังใบก็คือเป็นคน energy เยอะเวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าอ้ามันจะมีแบบ character ของเขาเวลาที่เราอยู่ด้วยสมมุติเรานอยๆแบบเหนื่อยๆมาเวลาแบบต้องทำงานด้วยกันเราก็จะเห็นว่าเขาจะแบบคอยส่งพลังให้เราตลอดแบบพี่ฟ้าเนี่ยก็จะแบบคอยให้ energy ให้ให้พลังเพื่อนๆรอบข้างเสมออะไรเงี้ย